คิดยังไงกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ผมคิดว่าหลังจากที่ ประชาชน
คุณคิดดีมากครับเรื่องราว
ยังไม่ได้พูดเลยครับ
ครับผม
เว้นว่างนะครับไม่ขอไปพูดทำไม่แข็ง
เว้น เว้นเว้นพ่อมึงเว้น ฮ่าจบมึงเอ้ย
โอ้
เว้นว่าง
ขอขอขอให้ถอนนะถอนถอน
อ่า
โอ้ขอโทษ
ถอดถอด
ถอนถอนคำพูดนะถอนคำพูด
ครับผมกราบแล้วครับ
ครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่นั้นอาจจะมีการฟ้องร้องกันได้นะครับ
ครับผมผมขอโทษครับเพราะว่า
คือ
ผมคิดว่ามันอยู่ในร้านอาหาร
ว่างเว้นคือไม่ได้เลือกตั้งมาตั้งสี่ห้าปีแล้ว
ครับผม
ผมผมคิดว่าอยู่ร้านอาหารเนี่ยผมก็เลยว่าเรียกพ่ออย่างเงี้ยผมผมขอโทษนะพี่นะ
ทีนี้ เรา
อ่าเข้าใจเข้าใจครับโอเคครับผม
ไม่เป็นไรครับขอขอให้ถอนคำว่าพ่อ
ต่อต่อเลยครับ
ถอน
คุณพุทธังสรณังสังฆังครับ
ไม่ไม่ใช่ครับผมพุทธังอภิมหาอมตะนิรันด
เออพุทธังอภะ
เออ
ร์การ
อภะพุทธังรามรามการนะฮะเชิญครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าขอขอขอเชิญคุณโอเลี้ยงต่อฮะ
ประชาชนก็มีการตื่นตัวบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะพรรคการเมืองก็ลงไปหาเสียงกันลงพื้นที่กันโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ครับ
ก็อยากจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอาจจะได้มาดูแลบริหารประเทศ
แต่ว่าคนเก่าเนี่ยเขาก็อยู่มาห้าปีแล้วนะฮะเขาต้องมีเพลงนี้ร้องขึ้นมาไงฮะ
เพลงไหนครับ
รักมาห้าปี
โอ้ยมันไม่ใช่นะนั่นมันของสอนเพชรนะครับ
เอาคนละเพลง
คนละเพลงครับผม
คุณทำอะไรครับคุณยาวครับ
กูเคลียร์กับเมียผมก่อนครับแป๊บเดียวครับโอเคเอาไว้ก่อนนะครับผม
อ๋อเมียโทรมาเหรอฮะ อยากจะถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยคิดว่าจะมีเลื่อนไหมฮะ
เอางี้นะฮะเลือกตั้งครั้งนี้มีความเปลี่ยนแปลงผมไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับผมอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบห้าของประเทศไทย
ครับผม โอ๊ยคุณ
อดีตผู้ว่าการกทมที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษๆนะ ผมสมัครสุนทรเวชประธานอภัยที่ท่านจากเราไปแล้วแต่เท่าว่าผมได้มาที่นี่และเนื่องจากว่าทางผู้กำกับของเขานั้นนะครับได้จุดธูปบอกผมผมมาแล้วครับผมอยู่ที่ไหนไหมฮะ
อยู่ไหนครับ
ผมอยู่ที่ดาวดึงส์เมืองดาวดึงส์นี่มีพี่น้องประชาชนมีตึกลานบ้านช่องมีคณะกรรมการบริหารศิลปินก็เยอะครับไมเคิลแจ็คสันอยู่ที่นั่นอาจารย์หนีดบดันหนูคลองเตยอยู่ที่นั่นหมดแล้วครับนักการเมืองก็อยู่ที่นั่นมิคาอิลกูบาชอฟนั่งเป็นประธานใหญ่อยู่ที่นั่น
ขอความกรุณาให้ท่านออกก่อนได้ไหมฮะเดี๋ยวจะคุยกับคุณยาวก่อนนะได้ไหมฮะ
ไม่ได้แล้วครับผมต้องมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเมืองไทยนั้นก็ได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง
อ้าว ขอขอขออนุญาตครับขอ ท่านสมัครครับ
ทำไมฮะ
ผมทราบข่าวว่าตอนนี้เขามีการแบบธุรกิจรุ่งเรืองมากเฮียเลี้ยงไปเปิดคาเฟ่ข้างบนใช่ไหมครับ
คุณบุญเลี้ยงเปิดอยู่ที่นั่นผมไปร้องคาราโอเกะทุกวันแล้วครับ
โอ
ผมอยู่ที่นั่นผมไม่เหงาแล้วครับเอาล่ะคุณจะถามอะไรถามผมมาได้เลยครับผมมาทวงทุกประเด็น
้
จะถามว่าคุณมีสโลแกนพรรคคุณมีไหมฮะ
เราก็มีสโลแกนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจง่ายๆคือพรรคเราไม่ต้องอะไรมากมายครับ
ฮะ
ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินอร่อยเงินใช้สอยมากมี
ครับ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
โอ้นี่เป็นสโลแกนนะฮะ
ครับสโลแกน
อยู่ดีกินอร่อย
อยู่ดีกินอร่อยสบายๆเงินใช้สอยมากมี
อ๋อนอนหลับฝันดี
นอนหลับ ไม่ต้องเครียดไงนอนหลับฝันดี
ราตรีสวัสดิ์
โชคดีทุกคนฝันดีด้วยเดี๋ยวเออ
โอ้ถือว่าเรามีเงินใช้นะครับมีสตางค์มีความสุขนอนหลับก็จะฝันดี
มีเงินใช้แล้วไม่เครียด ครับผม
อ๋อในสโลแกนของคุณ
ครับผม
อันนั้นของของคุณนะฮะคุณ พรรคประชาธิปก
ครั้นชีวิตคนเราจะดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้าจะทำงานหนักงานเบาเราคิดดีทำดีก็แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ใคร นี่ใครมาแล้วใครมาแล้วเนี่ย
อาตมาขอบิณฑบาตคุณโยม
ไอ้เอานมัสการ อันนี้พระพโยมอะ
เจริญพรคุณโยมอาตมาคิดว่าสมัยอาตมาบวชเรียนเป็นสามเณรนั้นจนกว่าจะถึงทุกวันนี้อาตมาก็รับกิจนิมนต์ไปต่างประเทศหลายครั้งหลาย
อืม อืม
ก็ไปปลูกฝังคุณธรรมให้สังคมยั่งยืนมีอยู่ดีกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ คุณคุณสุขสันต์ครับคุณเป็นนักการเมืองหรือเป็นร่างทรงนะเนี่ยผมไม่เข้าใจคุณมีอ่าสโลแกนในคำว่าสโลแกนคุณอะ
เออ สโลแกนแบบผมสิ
ของพรรคคุณอะมีสโลแกน
อ่อยเดนายพันสายายพายเรือลองแข่งแถลงใจแต่เศร้าทนเข้าท่าเหือใจเอื้อเฟื้อเป็นผู้ชิงชัยก่อนสิไปแล้วลงเหือสั่งเธอยังยิ้มมองริมน้ำสาวงามสมสาทางภาวะหลดใจเหือ
โอ้เดี๋ยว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 คุณคุณคุณสุขสันต์นะอันนั้นมันหมอลำซิ่งแล้วครับ
อ๊อก อะไรนะ
ไม่ใช่สโลแกนนั้นมันหมอลำซิ่ง
อ๋อจะสโลแกนเหรอฮะ
สโลแกนคุณอะไรเป็นหมอลำซิ่ง
สโลแกนของผมง่ายๆเท่านั้นแหละครับ
ครับ
นั่นคือ
เมื่อน้อยสู้ทนทุกข์จักได้สุขในบั้นปลายเมื่อน้อยสุขสบายจักได้ร้ายเมื่อปลายมือ
นี่สโลแกนเหี้ยอะไรของคุณเนี่ย
มัน มันเหมือนคำเหมือนเหมือนคำ
ไอสัตว์
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง right comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า